พยาบาลได้พยายามรักษาคุณพ่ออย่างเต็มที่ และในที่สุดให้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน เมื่อวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2566 ญาติพี่น้องรวมทั้งครอบครัวได้ช่วยกันดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิด แต่ในที่สุดคุณพ่อก็ถึงแก่กรรมด้วยอาการงานอันสงบ เมื่อวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 2566 เวลา 6:30 น.สิริรวมอายุได้ 76 ปี การจากไปของคุณพ่อสมานคงแสงทอง
ชาติสิริสุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อดีตประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎร บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้รับความเมตตายิ่งจากท่านพระอธิการยุทธนาธนปาโล เจ้าวาดวัดช่องลม ที่ได้เมตตาให้ทางคณะเจ้าภาพ วัดลอดช่อง ที่ได้เมตตาให้ทางคณะเจ้าภาพได้ใช้ศาลาบำเพ็ญกุศล เป็นเวลา5 คืนในการประกอบวางดอกไม้จันทร์เบื้องหน้าสรีระสังขารบนจิตกาธานเมรุวัดลอดช่องเสร็จเรียบร้อย ก็จะขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดลอดช่องตลอดจนสามเณรได้เมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกจากทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งนำโดยท่านรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรบรรดามีประกอบด้วยท่านผู้อำนวยการสำนักกรรมาธิการ2ท่านผอ.ชูพงษ์ดินน้องข้าราชการจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง ชาว ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระน